ในปัจจุบันมีการนำระบบ จี พี เอส มาประยุกต์ใช้กับระบบแผนที่จอภาพนำทางรถยนต์และระบบติดตามยานพาหนะกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งปัญหาของการใช้งานจอภาพนำทางรถยนต์ด้วยระบบนี้คือ เมื่อผู้ขับขี่รถยนต์ละสายตาจากถนนมามองที่หน้าจอ จี พี เอส อาจเป็นอันตรายทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ และในกรณีผู้พิการทางสายตาก็ไม่สามารถดูแผนที่ที่หน้าจอได้ ด้วยเหตุนี้ นักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงได้คิดค้น ระบบรายงานตำแหน่งด้วยเสียงพูดขึ้นมา โดยใช้ จี พี เอส ร่วมกับระบบสื่อสาร จี พี อาร์ เอส ในการบอกตำแหน่งของกล่องตอบรับเพื่ออ่านค่าพิกัดจากดาวเทียม ผ่านเครือข่ายการสื่อสารไร้สาย และสามารถรายงานพิกัดตำแหน่งปัจจุบันในรูปแบบข้อความเสียงพูดได้ โดยได้รับการสนับสนุนการวิจัยจากกองทุนนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
งานวิจัยเรื่องระบบรายงานตำแหน่งด้วยเสียงพูดนะครับ มี มูลเหตุจูงใจมาจากการที่ว่า ทุกครั้งที่เราใช้ จี พี เอส เนี่ยนะครับ ระบบการแสดงผลของเขาก็คือต้องเป็นจอภาพ นะครับ ซึ่งการใช้งานจอภาพเนี่ยจริงๆมันก็ให้ข้อมูลดีนะครับ แต่ว่ามัน อาจจะไม่สะดวกในบางกรณี เช่นในขณะที่เรา ขับขี่ยานพาหนะ นะครับ ถ้าเราเป็นผู้ขับเนี่ย นะครับ แล้วเราละสายตาจากถนนนะครับ มาดูที่หน้าจอ จี พี เอส เนี่ย อาจจะไม่ปลอดภัย นะครับ
ในการบอกตำแหน่ง จี พี เอส จะรับค่าตำแหน่งพิกัดจากดาวเทียมเพื่อแสดงถึงตำแหน่งที่อยู่ปัจจุบันของรถ จากนั้นหน่วยประมวลผลจากเครื่อง จะทำการประมวลจากพิกัดตำแหน่งโดยเทียบจากจุดอ้างอิง โดยการรับสัญญาณ จี พี เอส จะติดตั้งสายสัญญาณเอาไว้ที่บนหลังคารถยนต์ โดยสามารถรับฟังข้อความเสียงจากวิทยุในรถยนต์ผ่านทางคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม
ปักธงชัย ยี่สิบสองจุดแปด กิโลเมตร โชคชัย สามสิบสองจุดสี่ กิโลเมตร
สำหรับการประยุกต์การใช้งานระบบรายงานตำแหน่งพิกัดด้วยเสียงพูด ซึ่งสะดวกกว่าการอ่านภาพหน้าจอ จี พี เอส ทำให้ผู้พิการทางสายตาสามารถพิกัดตำแหน่งได้เมื่อฟังจากเสียงพูดของระบบอัตโนมัติ นอกจากนั้นระบบรายงานตำแหน่งด้วยเสียงพูด ยังสามารถรายงานพิกัดตำแหน่งผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้อีกด้วย